เปิดวาร์ปพี่แทนไทผู้ชายอบอุ่นแฟนใหม่ญาญ่าที่สาวๆตกหลุมรัก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงดาวรุ่งที่น่าจับตามองไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับป๊อบ ธัชทรหรือที่แฟนคลับช่อง 3 กำลังได้รับชมฝีไม้ลายมือทางการแสดงของเขาในละคร2เรื่อง2รสพร้อมๆกันอย่างบทพี่กันหนุ่มอบอุ่นที่คอยดูแลเจติยา จีน่ายีนา นางเอกจากละครพิศวาสฆาตเกม และพี่แทนไทแฟนคนปัจจุบันของสายคิมญาญ่า อุรัสยา นางเอกจากละครคือเธอ ซึ่งหนุ่มป๊อปก็ทำทั้งสองบทบาทออกมาได้ดีงามมาก โดยเฉพาะบทแทนไทในละครคือเธอ ที่เคมีแอบเข้ากับญาญ่าไม่น้อยหน้ามาริโอเมาเลอร์พระเอกของเรื่องเลยทีเดียว ซึ่งหนุ่มป๊อปเผยเคล็ดลับที่ทำให้ตีโจทย์การแสดงได้ยอดเยี่ยมขนาดนี้ เพราะได้ครูดีชื่อญาญ่า อุรัสยา ที่คอยสอนคอยแนะนำเคล็ดลับทางการแสดงให้แบบเต็มที่นั่นเอง ตกแฟนๆได้ดีงามขนาดนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากรู้จักหนุ่มคนนี้กันให้มากขึ้นแล้ว วันนี้มีประวัติเล็กๆน้อยๆของหนุ่มลุคอบอุ่นคนนี้มาฝากสาวๆกันค่ะสำหรับป๊อบ ธัชทรหรือป๊อบ ธัชทร สัพอนันต์จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากภาควิชานฤมิตศิลป์วิชาเอกนิทรรศการศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตอนศึกษาอยู่หนุ่มป๊อปเป็นหนุ่มกิจกรรม และยังเคยมีโอกาสเป็นจุฬาคทากรในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์อีกด้วย ส่วนผลงานในวงการปัจจุบันหนุ่มป๊อปเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 มีผลงานที่ผ่านมาคือ Sleepless Society ตอนคืนฝันลวง พยากรณ์ซ่อนรัก และผลงาน2เรื่องล่าสุดอย่างพิศวาสฆาตเกม และคือเธอ ติดตาม IG หนุ่มป๊อปได้ที่ IG @thatppp.